ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับผมเข้าสู่ ช่อง No Name XZ กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็วันนี้อยู่กับในเกม Rogue Demon Slayer นะครับท่านผู้ชม เนื่องจากนะครับผม Rogue Demon Slayer นะครับได้มีการเพิ่ม skill ของปราณเสียงเข้ามา แล้วก็ได้มีการอัปเดตต่างๆเข้ามานะครับ แต่ผมไม่รู้นะอัปเดตอะไรบ้างแต่ผมรู้แค่ปราณเสียงครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เป็นอะไรอ่ะ คือเป็นอะไรอ่ะ คือเป็นอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ พวกนี้เป็นอะไรอ่ะ คือแบบคนทำคลิปแล้วทำไมชอบขัดอ่ะ ชอบขัดทำไมอ่ะ ฮะ ฮะ ชอบขัดทำไม เอ้า มันควรติดสถานะนะครับ เมื่อกี้อ่ะท่านผู้ชม นี่ ขัดเหรอ ตายอีกแล้วฉัน มาถึงก็ ทำไมอ่ะ ทำไมชอบขัดอ่ะ ชอบขัดทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ เป็นโรคอะไรหรือเปล่าฮะ นี่เป็นไง ไม่ทันได้รีวิวฆ่าเป็นศพนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่รีวิวดีกว่านะครับท่านผู้ชม ก็นะครับปราณเสียงนะครับ ได้ปรับ skill 3ของเขามาใหม่ครับ โดยการคลิกขวาอย่างนี้เลย เป็นไงครับ เท่ไหม ก็คือจะทำให้ศัตรูครับโดนฟันแล้วก็ติด stun ประมาณ แล้วก็ติด stun แล้วก็ล้มลงนะครับท่านผู้ชม แต่นะครับในการใช้ skill 3นี้ต้องอย่าระยะไกลเกินไปครับ ต้องระยะใกล้เท่านั้นนะครับผม ซึ่งถ้าระยะไกลเนี่ยมันจะไม่โดนนะครับท่านผู้ชม ถ้าระยะไกลมันไม่โดนครับ เดี๋ยวเรามาลองมาดูเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราหาก่อนนะ ระยะไกลก็ประมาณนี้ครับ เป็นไง มันไม่โดนนะครับ ต่อให้เราฟันไปแล้ว หรือว่าระยะกลางก็ตามนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวระยะกลางให้ดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราหาคนที่ต้องรีวิวก่อนนะ ว่ามันบวกกันตาลีบันตาละมันตลบตาลับมันยังไงอ่ะ มันจะรีวิวยากนะครับท่านผู้ชม โอเค เราขอยืมนายสักคนแล้วกันนะ อย่าถืออย่าโกรธอย่าฆ่ากัน นี่ก็คือระยะกลางนะครับท่านผู้ชม ระยะกลางนะครับ ประมาณนี้ครับ ระยะกลางก็โดนนะครับผม โดนฮะ อ้าว เรียบร้อย โอเค ขาดไว้ โทษทีละกัน ก็คือระยะกลางก็โดนนะครับ แต่บางจังหวะมันไม่โดนนะครับ ซึ่งวิธีใช้ให้โดนง่ายๆที่สุดนะครับท่านผู้ชมก็คือการหมุนวนนะครับ หมุนวนยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะท่านผู้ชมนะฮะ เหมือนเราเห็นบวกกันตรงนี้ แล้วก็ฟันฟิบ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  อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม รับรองครับ ก็คือฟันกลับไปมาโดนแน่นอนนะครับ 100% นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเราเป็นการพุ่งฟันไปตรงข้างหน้านะครับ โอกาสที่จะโดนอ่ะ ไม่ โอกาสที่จะโดนอ่ะ อาจจะมีด้วยนะครับผม ก็คือโดนโอกาสโดนอ่ะน้อยนะครับผม อย่างเช่นแบบนี้ เห็นไหมครับ ไม่โดนนะครับ เราฟันคนดำไปแล้วนะ คนใส่เสื้อสีดำแต่มันไม่โดน damage นะครับ ซึ่งระยะกลางถึงจะโดนนะครับผม แล้วก็ระยะไกลเนี่ยจะไม่โดนแน่นอนครับ กล้ารับประกันเลยครับ การ combo นะครับ ให้เป็นการใช้ skill 3 เป็น skill สุดท้ายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะ combo ยังไง เดี๋ยวเราหาคนสักคน คือแบบมันนัวเกินนะเข้าใจปะ เราไม่รู้จะขอรีวิวใคร เราก็ไปเปิดมั่วเลยแล้วกัน ถ้างั้น ขอใครสักคนสักที ขอสักคนได้ไหม อ่ะปาเขา PVP คือเขาไม่ PVP อ่ะ คือเราจะ combo ไง คือผมเป็นคนที่แบบไม่อยากบวกมั่วนะครับ คือเข้าใจไหมคือผมไม่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านนะท่านผู้ชม ต้องมีใครมาเปิดผมก่อนนะครับ อย่างเช่นไอเป็ดตัวนี้นะครับผม เราใช้ skill 3ไล่ก็ได้นะครับท่านผู้ชม ถ้าทุกคนแบบใช้ไล่โดนนะ นี่ไม่โดนอีก ระยะถึงแต่ไม่โดนอีก ให้ตายเถอะ นี่ โดนลมอีก เอา โดนลมอีกเรา 3-1ไม่ถือว่าลุม คือ skill อะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะคือมันเตะทำไมอ่ะ โอ้ดูครับท่านผู้ชม พวกน่าเกลียดของเกม Roblox สังคม Roblox คือสังคม Roblox นี่ครับสังคม Roblox บอกให้รู้ไว้ ตอนนี้ก็กลายเป็น 4-1 นะครับท่านผู้ชม แล้วไงอ่ะ 4-1 ก็ไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว skill ulti ครับควรปรับใหม่นะเจมขอร้อง เน้นตัวเดียวครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้นะ skill damage มันเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เราหาที่ที่สู้เราได้เปรียบดีกว่าฮะ แน่นอนครับที่ที่มันไล่ยาก แน่นอนครับตอนนี้มันไล่มาคนเดียว เป็นจังหวะที่เราจะบวกครับผม นี่ไง คือลูมาเก่งไงลูมาเก่งแหละ แต่หนึ่งหนึ่งอ่ะไม่ได้เปรียบหรอกพวกเนี้ย นะครับท่านผู้ชมผมบอกไว้ นี่แหละสังคม Roblox ครับท่านผู้ชม ต้องทำใจนะ เนี่ยเห็นไหม โดนคู่ครับท่านผู้ชม แล้วก็เล่นสไตล์ของเราไปเลยฮะ เราจะวิ่งหรือเราจะอะไร ถ้าโดนลุมเราก็วิ่งนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ รอ cooldown skill แล้วค่อยใส่จังหวะนะครับท่านผู้ชม ไอตัวไหนที่แบบ ชอบยุ่งเนี่ยฮะ แล้วก็ ฟันทิ้งไปเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันตายเองอ่ะ โดนต่อ skill ไปเรื่อยๆอย่างน้อยอ่ะ ถูกไหมล่ะ ทำไม เรียบร้อยโดนขาดไปสิ โดนขาดไปสิ โดนไปซะ ลำครับท่านผู้ชม ลำ ลำ แล้วก็ลำ รอให้เขาลุกขึ้นแล้วก็พุ่งครับผม นี่ก็ประมาณนี้ครับคอมโบง่ายๆ แล้วไงครับท่านนิซื่อเซนิซื่อ เรียบร้อย skill วืดเหรอ skill วืดเหรอครับนี่ครับ คือผมไม่ชอบเลยเวลาล้มแล้วมันยืนมาแบบยืนบนหัวเนี่ยเรียบร้อยนี่ครับโดนลุมอย่าไปกลัวครับทุกคนวิ่งเราใช้ skill ครับผมอย่าไปกลัวครับพวกนี้ เขาไม่ได้เก่งครับนอกจากลุมครับคนลุมเนี่ยไม่เก่งครับแต่คนหนึ่งหนึ่งอ่ะเก่งนะครับส่วนมาก แล้วก็บวกไปเลยครับท่านผู้ชม นี่ตายไปที่เรียบร้อยเป็นไง ตายซะ อ้าว โอ้ยไอ้ห่า นี่นี่ชอบเสียเหรอ ตายไปซะ ตายคู่ไปไง ปรับใหม่ผมบอกเลยโหดนะครับท่านผู้ชม นี่ไง ลุมเหรอครับไม่ให้ค่าก็ตายซะ บอกเลย ระดับผมเฮ้ยนี่มันเราไม่เสือกครับเขาหนึ่งหนึ่งกันอยู่ เราต้องไล่ตัวที่แบบทำร้ายเรานะครับท่านผู้ชมก็ครับเป็นไงปราณเสียงผมบอกเลยว่าปรับใหม่ถือว่าโหดใช้ได้นะครับท่านผู้ชม ฮะไอพวกลุมก็งั้นๆแหละครับผมพวกลุมก็อย่าไปกลัวนะครับเล่นแบบผมได้ก็เล่นนะครับผมยังไม่ถนัดปราณเสียงขนาดนั้นนะพวกคนดูผมแค่จะแบบรู้คอมโบคร่าวๆวิธีหลบคร่าวๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราเจอคนที่เล่นตึงมือก็อาจจะแพ้ก็ได้นะครับผมนะฮะ เพราะว่าปราณเสียงเนี่ยมันไม่ได้แบบ อยู่ในระดับกลางๆนะครับท่านผู้ชมเราเจอตัวแล้วไอ้ตัวนี้ครับ ตูมครับ เราจะแก้แค้นนี่นี่นี่ นี่เรียบร้อยโดน อ้าวเรียบร้อย แล้วจะทำไม รู้ไหมครับคนดูปราณเสียงสามารถขัดได้ อ้าวไม่โดน เรียบร้อยนี่ครับสามารถขัดได้นะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยเข้าทางเอาสิจังหวะนี้ปานเสียงถือว่าปรับใหม่ถือว่า skill โกงใช้ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วบล็อกทำไมครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับผมแล้วก็ต่อเลยครับ เป็นไงท่านผู้ชมนี่แหละ โหดนะครับผมปราณเสียงปรับใหม่ถือว่าใช้ได้เลยนะท่านผู้ชมวิธีเล่นก็ประมาณนี้นะสำหรับปราณเสียงที่ปรับใหม่นะครับท่านผู้ชมโกงถือว่าโกงไหมก็กลางๆนะไม่โกงเท่าแบบอย่างอื่นนะครับไม่โกงแบบเท่าอยู่ ของอื่นๆนะมีที่โหดกว่านี้ไหมก็มีครับแต่ถ้าคนชอบครับก็เล่นได้ครับดีกว่าอันแพดก่อนนะครับที่คลิกซ้ายแล้วแบบ คอมโบไม่ได้เลยนะ ก็แนะนำเลยนะฮะ เจออีกแล้วเจออีกแล้วเอาขอสักตัวดิ ขอสักทีกันดิ ขอสักทีกันเถอะ เขาต้องบวกเราครับถ้าเขาไม่บวกเขากลัวเราแล้วเห็นไหม กลัวเราแล้วกลัวแล้ว เราใช้เคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์เสร็จเอาวิ่ง ใช้ skill 2ครับแล้วก็ตามด้วย skill 5ครับ skill 5เสร็จครับเกมใช้ skill 3ครับแล้วก็ฟันครับหลังจากนั้นเขาล้มเราก็กลับไปฟันอีกรอบนะครับท่านผู้ชมอ้าวเขาใช้ skill ตอนลุกครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาน่าจะใช้ ulti ใส่ผมแน่ครับท่านผู้ชมเราก็รอฮะรอ อย่าไปกลัวบล็อกนะครับผมเจาะบล็อกได้ครับของเราไม่ต้องกลัวครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ จังหวะนี้เลือดเขาเหลือน้อยเราก็ไล่ครับผม แล้วเขาจะเอายังไงกับเราต่อเรียบร้อยนะครับตายครับเป็นไงปราณเสียงปรับใหม่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมโอเคทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องโนเนมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับคนใน EP นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับคนดูบ๊ายบายครับ